คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องของลิซ่ากันอยู่ สี่ เรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ดึงลิซ่า blackpink มาร่วมโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยจริงหรือเปล่า เรื่องที่สอง แฟนคลับสุดปลื้มหลังเจอลิซ่าทำแบบนี้ให้ เรื่องที่สาม ครูสอนเต้นกับลิซ่าใครเต้นได้ดีกว่ากัน เรื่องที่สี่ ต้องเว้าราคากับภาพนี้ของลิซ่า เรามาเริ่มกันเรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ดึงลิซ่ามาร่วมโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยจริงหรือเปล่า จากกรณีมีข่าวว่านายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.มีแนวคิดผนึกกำลังกับภาคเอกชน ผ่านการดึงตัวลิซ่า blackpink มาร่วมงานเขาดาวปีใหม่ ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อหวังช่วยฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกเข้าประเทศไทย ตอนนี้เราต้องมารอดูว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน กับข่าวนี้ที่จะดึงลิซ่ามาร่วมงานเขาดาว เรื่องที่สอง แฟนคลับสุดปลื้มหลังเจอลิซ่าทำแบบนี้ให้ มีข่าวออกมานะคะว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งไปเจอลิซ่าที่เมืองนิสประเทศฝรั่งเศส ลิซ่ากำลังถ่ายงานให้กับเซรีนนะคะ ตอนแรกที่เขาเอาอัลบั้มไปให้ลิซ่าเซ็น ทางการและก็ทีมทีมงานไม่อนุญาต แต่ลิซ่าก็เซ็นอัลบั้มให้แฟนคลับคนนี้ ซึ่งแฟนคลับคนนี้ยังบอกอีกว่าลิซ่าน่ารักมากๆ ใจดีมากๆ ไม่คิดเลยว่าลิซ่าจะเซ็นอัลบั้มให้ และทางทีมงานบอกกับแฟนคลับคนนี้ว่าลิซ่าค่อนข้างเหนื่อย ลิซ่านั้นน่ารักเสมอสำหรับแฟนคลับ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงถ่ายงานให้กับเซรีน แต่ก็ยังเซ็นให้นะคะ และถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนแต่ลิซ่าก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสให้แฟนคลับเสมอ เรื่องที่สาม ครูสอนเต้นกับลิซ่า ใครเต้นได้ดีกว่ากันนะคะ คลิปเต้นล่าสุดของลิซ่าที่เต้นกับเชเชอร์ฮามบอกเลยว่าแรงในการเต้นเพลง Money ของลิซ่าไม่มีแผ่วเลยจริงๆนะคะ จะเป็นการซ้อมเต้นในห้องหรือเต้นถ่ายคลิปลิซ่าก็ออกแรงไม่มีแผ่ว เต้นแข็งแรงเหมือนเดิม ไม่มีทีท่าว่าจะพลาดหรือว่าผิดเลย ก็มีหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเชเชอร์ฮาคือใคร เชเชอร์ฮาก็คือครูสอนเต้นของลิซ่า ออกแบบท่าเต้นให้กับลิซ่า และออกแบบท่าเต้นให้กับ วาย จี ด้วย ตามข่าวบอกว่าเชเชอร์ฮาเนี่ยเป็นนักออกแบบท่าเต้นที่มีชื่อเสียงมากในเกาหลี แล้วแฟนคลับคิดว่าระหว่างเชเชอร์ฮากับลิซ่าใครเต้นได้ดีกว่ากันคะ เรื่องที่สี่ ต้องเว้าราคากับภาพนี้ของลิซ่า เราจะมาดูที่กล้องถ่ายรูปของลิซ่ากันก่อนนะคะ กล้องยี่ห้อนี้คือยี่ห้อโกดักนั่นเอง ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาท ชุดที่ลิซ่าสวมใส่ยี่ห้อซาร่า ราคาประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท กระเป๋ายี่ห้อเซรีน ราคาประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท นาฬิกายี่ห้อบูการี ราคา เก้าแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท รองเท้าผ้าใบยี่ห้อเซรีน ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท เห็นชุดเรียบๆแบบนี้ราคาเลิศหรูมากๆนะคะทุกคน ทั้งเสื้อผ้าและเครื่องประดับชุดนี้ของลิซ่าเป็นเงินมากกว่า หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว เห็นราคาแล้วร้องว้าวกันเลยใช่ไหมคะทุกคน คลิปนี้นะคะเราก็มาอัปเดตเรื่องของลิซ่ากันแค่นี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเหล่าบลิงแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ